กศน.อำเภอไชโย ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีเด่น โคมไฟจากเชือกมัดฟางข้าว ดังนี้ค่ะ ความเป็นมา ประชาชนทั่วไปชาวตำบลติณรงค์ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จึงมีการนำเอาเชือกมัดฟางข้าว เป็นเชือกปอป่านมัดฟ่อนข้าว พอเหลือก็นำไปทำเป็นอย่างอื่น และต่อมาเมื่อกศน.ตำบลติณรงค์ได้รับการจัดสรรงบประมาณการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ ผลปรากฏว่าประชาชนที่เข้าร่วมมีความสนใจที่จะศึกษาและเรียนรู้ในหลักสูตรช่างฝีมือหัตถกรรม ผลิตภัณฑ์จากเชือกมัดฟางข้าว เช่น ตะกร้าเชือกมัดฟางข้าว และได้มีการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์จนมาเป็นโคมไฟจากเชือกมัดฟางข้าว เพื่อนำมาเป็นของใช้ ของขวัญ ของที่ระลึก มอบให้กับผู้ที่เคารพนับถือ และเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับประชาชนอีกทางหนึ่ง วัตถุดิบที่ใช้ทำโคมไฟจากเชือกมัดฟางข้าว เป็นวัตถุดิบที่หาได้ในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง และเป็นการนำวัตถุดิบที่เหลือใช้มาผลิตสินค้า สร้างรายได้ และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน จากเดิมที่กลุ่มได้ผลิตโคมไฟจากเชือกมัดฟางข้าวได้ทำเฉพาะรูปแบบไม่มากนัก จนปัจจุบันได้พัฒนารูปแบบได้หลากหลายตามความต้องการของลูกค้า และตรงตามความต้องการของตลาดเพื่อเพิ่มมูลค่า การพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ของสินค้าเป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์และตามความต้องการของตลาด ช่องทางการจัดจำหน่ายปัจจุบันจัดจำหน่ายณห้องสมุดประชาชนอำเภอไชโย ศูนย์โอท็อปวัดไชโย ที่ว่าการอำเภอไชโย ช่องทาง โอ โอ ซี ซี กศน.อำเภอไชโย ขอบคุณค่ะ